สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือและชวนเพื่อนๆนะครับรู้ทันข่าวสารรวมถึงการเตือนภัยในรูปแบบต่างๆนะครับวันนี้มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่ ครอบครัวสี่ชีวิตนะฮะก่อนหน้านี้หายตัวไปปริศนา เหลือเพียงแค่ลูกสาวคนโตนะครับที่ไปส่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดนะครับสภ.บ้านไร่เนี่ยออกมาบอกแล้วนะครับว่ามีการติดตามตรวจสอบแล้วก็พบความเคลื่อนไหว แต่ว่ารายงานล่าสุดเนี่ยบอกว่าทั้งสี่คนนั้นนะฮะ ไปที่ตุรกีแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบเมษายน อันนี้เบาะแสมีอะไรบ้างครับที่ผ่านมาตามไทม์ไลน์เนี่ยที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบไปนะฮะ ก็พบว่ามีการขายรถยนต์กระบะเนี่ย มีการนัดหมายกับคนซื้อที่จังหวัดพิษณุโลก จากนั้นนะครับรถก็ถูกส่งขายต่อไปต่อมาสุดท้ายไปอยู่ในพื้นที่แถบภาคอีสาน นะฮะจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง กับ เงินทองไหม ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับน่าจะพอ รู้ที่อยู่ในเบื้องต้นแล้วนะฮะก็อยากจะให้ทางด้านญาติครับหรือว่าลูกสาวคนโตเนี่ยนะฮะเกิดความสบายใจ มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับว่ายังพบความเคลื่อนไหวอยู่เนาะ ส่วนใครมีเบาะแสสามารถแจ้งมาได้ครับศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหรือว่าร้องทุกข์ไทย พี บี เอส นะครับ